สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะฮะ SNOOKER IQ นะฮะเหมือนเดิมนะฮะกลับมาพบ กับ แฟนเพลงอีกครั้ง ของแฟนเพจนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็จะมาแนะนำเรื่องจุด control นะฮะใครนะครับ ที่ ส่งคลิปมาให้ผมดูเพื่อที่จะแก้ basic นะผมก็จะส่งตอบคลิปกลับไปเร็วๆนี้นะเพราะว่า ช่วงนี้เรียนหนังสือนะฮะเพิ่งเข้าปีหนึ่งนะฮะงานก็เยอะนะครับก็ขอโทษทุกคนแล้วกันนะฮะที่ให้ผิดหวังนะฮะหรือว่ารอ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ใครนะฮะที่ตัดต่อวิดีโอเป็นนะฮะ ติดต่อมาทางเราได้นะฮะ เพราะเราตัดต่อไม่เป็นนะฮะเลยต้องถ่ายกันอย่างนี้นะฮะถ้าใครแบบเอ้ยอยากให้เพื่อนๆมีคลิปดีๆดูนะฮะก็สามารถติดต่อให้เราได้นะฮะ เพราะว่าเราต้องการบุคลากรทางด้านนี้มากนะผมแทงเป็นอย่างเดียวนะฮะ ฮะวันนี้เราก็มาดูนะครับ การ control จุดขาวนะฮะการ control ต่างๆเราเรียน basic ไปแล้ว เราก็ต้องมาจุด control ผมบอกไม่ได้นะว่าแทงตรงไหนแล้วไปทางไหนแต่แบบ คือว่า แบบบอกไปเป็นแบบส่วนรวมไม่ได้ครับแต่ถ้าให้บอกเป็นคนๆเงี้ยฮะสามารถแบบจับบอกได้ฮะว่าแบบต้องแทงตรงนี้ตรงนี้นะแต่ถ้าแบบว่าอันนี้คือว่า หลายคนหลายอย่างดูครับ คือว่าบางคนออกคิวไม่เหมือนกัน อาจจะแทงจุดตรงนี้อย่างที่ผมบอกแล้วไปคนละทางอย่างเงี้ยฮะ มันก็ ไม่ใช่นะฮะ คือการ control ลูกขาวไปยังตำแหน่งต่างๆเนี่ยที่เราต้องการนั้นนะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งหัวคิว ไปยังส่วนต่างๆนะฮะที่กระทบของลูกขาวนะฮะ โดยอาศัยการสังเกตนะฮะ ของผู้เล่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการแทง follow ให้ลูกขาววิ่งแตกต่างจากการแทง ในมุมต่างๆนะฮะหรือว่า screw back stunt ทั้งหมดนี้นะฮะเป็นการฝึกภาคปฏิบัตินะฮะ ไม่ใช่รู้ทฤษฎีแล้วก็ไปทำได้เลยมันก็ไม่ใช่นะฮะ คือว่าเราต้องรู้ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติให้ชำนาญด้วยนะฮะเราก็จะรู้ว่าเขาวิ่งยังไง นะครับ วันนี้นะฮะเนี่ย ต้องช่วยจับนี่นะฮะอันนี้สมมุติลูกขาวนะฮะ สมมุติลูกขาวนี่นะฮะ อันนี้จุด C นะฮะ center นะฮะขึ้นไป1หัวคิว2หัวคิว3หัวคิว4หัวคิวนะฮะ ลงมานะฮะ ลงมานะฮะ1หัวคิว2หัวคิว3หัวคิว4หัวคิวนะฮะถามว่ามันมีจุด control แค่นี้เหรอ บอกว่าไม่ใช่นะฮะแล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนจุด control แนวตรงนะฮะคือว่าไม่ side เลย คือว่าบางคนถามว่าเอ้ย ไม่ side เนี่ย ทำยังไงนะฮะ ก็เนี่ยเราจะใช้อันนี้ทดแทนในการ side นะฮะ คือดึงไปส่วนต่างๆได้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องการ side ยึด side ช่วย อีกทีนะฮะคือว่าอันนี้เอา control แนวตรงไปก่อน ถามว่าหัวคิวมันไม่ได้มีแค่นี้นะฮะมันเป็นซอยละเอียดเข้าไปอีกนะฮะมันขึ้นอยู่กับการ จุด control จุดต่างๆนะฮะ แล้วคราวนี้ วันพระเหรอ <laughs> นะฮะแล้ววันนี้ก็ เนี่ยฮะเนี่ยสมมติ เนี่ยฮะสมมตินี้ลูกน้ำเงินนะฮะแทงลงหลุมกลางนะฮะแทงจุด center ลูกขาวจะวิ่งไปนี้นะฮะจำไว้อย่างหนึ่งนะฮะการ control จุดต่างๆเนี่ยฮะให้จำไว้เป็นหัวใจของการ control เลยนะฮะ คือ จุดสูงมุมแคบจุดต่ำมุมกว้างนะครับจุดสูงมุมแคบจุดต่ำมุมกว้างเนี่ยสมมติเราแทง จุด C ไปลูกอาจจะวิ่งไปนี้แทง stun ไปอาจจะฉีกไป stop อาจจะฉีกไป screw back อาจจะฉีกไปนะฮะแทง follow มันก็จะแคบลงมุมก็จะแคบลงนะ และอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะฮะและขึ้นอยู่กับน้ำหนักของการแทงด้วยนะฮะ เพราะถ้าเราออกกระแทก หรือว่าใช้น้ำหนักเยอะเนี่ยลูกขาวมันก็จะวิ่งไป ที่แตกต่างกันแล้วผมลองมาดูนะฮะ ลูกแทง มุมนี้ให้เห็นชิ่งให้เห็นกระทบชิ่งให้เห็นกระทบชิ่งฝั่งนู้น นะฮะเดี๋ยวผมจะแทง จุด C นะฮะ น้ำหนักกลาง เนี่ยนะฮะลูกวิ่งเข้าตรงเส้นนะฮะ ลูกวิ่งเข้าตรงเส้นนะครับ จุด C นะฮะน้ำหนักกลางวิ่งเข้าตรงเส้น เดี๋ยวผมแทงเปลี่ยนน้ำหนักแต่เป็นจุดเหมือนเดิม แทงจุด C เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนน้ำหนัก เห็นนะฮะลูกขาว เนี่ยลูกขาววิ่งเข้านี่ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะว่าการแทงจุด control เดียวกันแต่การออกคิวที่แตกต่างกันหรือว่าออกน้ำหนักที่แตกต่างกันเนี่ยมันทำเนี่ย ให้ส่งผลเนี่ยฮะให้ส่งผลเนี่ยฮะ แทงน้ำหนักกลางไปหาเขียวแทงดำเนี่ยฮะไปหาไอ้แทงแรงเนี่ยไปหาดำเห็นหรือเปล่าฮะว่าแบบ เป็นการออกคิวที่แตกต่างกันจุด control ก็ต่าง คือลูกจุด control ไม่ต่างสิฮะแต่การวิ่งของขาวแตกต่างกันแต่จุด control เนี่ยจุดเดิม นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อคิดได้นะฮะ ใช่มันเลยแบบว่าไม่ตายตัวฮะบางคนแทงเดี๋ยวผมจะแทง stop ให้ดูนะฮะถ้า stop นี่ลูกมันจะฉีกออกไปในแนวนี้นะฮะแทงน้ำหนักกลางแล้วกัน เนี่ยนะฮะ แทงน้ำหนักกลาง ลูกวิ่งไปนั้นนะแต่ผมจะแทงจุด stop เหมือนเดิมแต่เพิ่มน้ำหนักไปแล้วดูกันว่าลูกขาวจะวิ่งไปไหน เห็นนะฉีกออกมากกว่าเดิมฮะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วยนะฮะว่าการแทงของแต่ละคนเนี่ยว่า ลูกเนี่ยมันสามารถฉีกออกไปได้นะฮะขึ้นอยู่กับการใช้น้ำหนักและก็การออกคิวนะฮะ คนออกคิวเร็ว speed คิวดีฮะลูกก็วิ่งไปขึ้นอยู่กับการจดจำของแต่ละคนนะฮะถามว่าวิธีฝึกซ้อมยังไงนะฮะ วิธีฝึกซ้อมกล้องขยับไปนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะการฝึกซ้อมนะฮะเนี่ยเราอาจจะฝึกซ้อมขาว ลอดช่องอาจจะฝึกเตะแดงฝึกเตะแดงฝึกเตะ ฝึกให้เป็นจุด control นะฮะแต่เราอย่าลืมหัวใจสำคัญนะฮะ คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะคือจุดสูงมุมแคบจุดต่ำมุมกว้างแล้วก็การ control จุดต่างๆที่มันเป็นแบบ basic พื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากให้ทุกคนไปศึกษากันนะฮะ อยากให้ทุกคนไปศึกษากันนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือว่าดูนะฮะว่าตัวเองเนี่ยแทงไปอย่างนี้แล้วลูกมันออกไปยังไงนะฮะเพราะว่าบางคนออกคิวไปเสร็จปุ๊บ หัวไหล่ตก ทำให้จุด control คลาดเคลื่อนหัวคิวเนี่ยคลาดเคลื่อน basic ไม่ดีเนี่ยหัวคิวมันก็จะสมมติจุดคอน screw back เงี้ยมันก็อาจจะกลายเป็น stop stun อะไรได้หมดนะฮะเพราะว่าหัวคิวมันนิดเดียวมันก็กลับกันนะฮะ เดี๋ยวผมลองมาดูฝึกซ้อมมาสมมตินี้แทงเขียวลงนะฮะ เอาลอดช่องนี้แล้วกัน ไม่รู้จะรอดไม่รอดนะฮะแต่ผมเนี่ยผมตั้งใจแบบ ตั้งใจความตั้งใจทุกการซ้อมต้องมีความตั้งใจนะฮะเนี่ยผมเอาตั้งใจลอดช่องนี้ ขอลูกหน่อย เราก็เอาลูกมาตั้งใหม่นะฮะ รอบนี้อาจจะ เอาเตะแดงลูกนี้แล้วกันเตะแดงคือเมื่อกี้ลอดช่องไปแล้วอาจจะเตะแดงเตะแดงขึ้นมาถามว่าทำไงก็อาจจะขึ้นมาหนึ่งสักหนึ่งหัวคิวก็ได้ฮะให้มันเตะแดง เนี่ยนะฮะ นี่ก็เป็นแบบฝึกซ้อมนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำอย่างนี้ได้หรือว่า ฝึกซ้อมในแบบต่างๆได้เนี่ย เราก็ต้องรู้น้ำหนักตัวเองนะฮะว่าแทงน้ำหนักไปเท่านี้ แทงน้ำหนักไปเท่านี้ฮะลูกมันจะวิ่งไปยังไงอันนี้ก็เป็นแบบฝึกซ้อมนะแบบง่ายๆนะฮะ อยากให้ทุกคนซ้อมให้เกิดความชำนาญนะฮะ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ขอขอบคุณมากนะฮะทุกคนที่ติดตามนะฮะ ตอนนี้อาจ จะทำคลิป แบบว่า ธรรมดาไปสักนิดหนึ่งนะฮะแบบบ้านๆนะฮะผมก็ไม่มีความรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโออะไรนะฮะก็อยากจะนำเสนอความรู้ อย่างเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นการแก้สนุกการแทง ให้แม่นการแทงลูกยาวๆให้ลงเนี่ย ว่าทำยังไงนะฮะผมก็มีเทคนิคอยู่แต่ว่าเทคนิคนั้นมันก็แล้วแต่คนว่าจะเอาไปฝึกซ้อมแล้วก็ได้ผล มากแค่ไหนนะฮะสุดท้ายนี้นะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะแล้วก็ขอขอบคุณแหล่ง ความรู้นะฮะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์อาพร PTS นะฮะที่มอบ ความรู้ต่างๆมาให้นะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับสุดท้ายนี้ ผมก็ อยากให้ทุกคนนะฮะติดตามพวกผมต่อไปนะฮะ SNOOKER IQ นะฮะมากดไลค์แล้วก็พูดคุยกันได้นะฮะไม่ต้องห่วงเลยเป็นกันเองครับ ใช่เป็นกันเองนะฮะ โอเคถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ถ่ายหน้าสักทีนะฮะคือว่าผมไม่หล่อฮะก็เลยไม่ถ่ายนะฮะก็คือหมดข้อสงสัยไปนะฮะก็ครับ ก็ขอให้ทุกคนฝึกซ้อมกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ